พิษพัก เออเออเอยลักษณะ งามจังหวะ มารยาท สะอาดสิ้น นวลละอองสองปาง ดังลูกอิน โอดดังลิน จีจิน ยิ้มยวนใจ กันเกตเนตรขนงเอิงเอิงเอิงเอยนาสิงโซ ดังลาวลองล่อจิตเนื้อ พิษสมัยสองพันเพลง แต่งตั้ง บางสบาย แลวิไล งามสิ้น ทั้งอินทรี ทหารฟังคำสั่ง เร่งนำกองขันหมาก ไปรับจันทิมา เพื่อแต่งงาน
ช้าก่อนพระองค์ท่าน
มา หมายความว่ายังไง
คือ พระองค์ท่านอาจจะเข้าใจอะไรผิดแล้วพระเจ้าค่ะ
หมายความว่ายังไง
พระบาทเวลานี้ ความจริงไม่ได้กระจ่าง